ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตาทั้งสองเหรียญตานะครับที่ร่วมกับอีเวนต์ของ The Hunt นั่นเอง ซึ่งมันจะมีอยู่สอง map นะครับก็คือ Kitty Cafe แล้วก็ตัว Tower Defense Simulator นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการรับรับไง ตัว map Hello Kitty Cafe เนี่ยนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราจะต้องให้บริการลูกค้าหรือว่าเสิร์ฟลูกค้านะครับทั้งหมด ร้อย คนนั่นเองนะครับก็ทำแป๊บๆเดี๋ยวก็เสร็จนั่นแหละเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยยากอะไรหรอกนะฮะก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ไป map ต่อไปกันเลย
map ต่อมานะครับก็คือ Tower Defense Simulator นั่นเอง วิธีการรับตัว The Hunt นะครับทุกคนจะต้องเข้ามาตรงประตูที่มีโคบล็อกยืนอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะฮะเนี่ยเนี่ยให้เราเข้าไปด้านในเลย เมื่อเราเข้าไปด้านในเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเลือกโหมด Beginner ด้านบนสุดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับกด Solo ได้เลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ เราจะถูกวาร์ปมายังตัวเกมนะครับ วิธีการที่เรานั้นจะได้ตัวเหรียญตาก็คือเราจะต้องวางตัว Tower นะครับทั้งหมดให้เรานะครับป้องกันนะ ก็คือเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะครบ สิบ wave นั่นแหละ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกนะครับเล่นจบ
แล้วเมื่อเรา
สิบ wave นะครับเราก็จะได้ตัวเหรียญตามาโดยทันทีเลยนะครับ ก็วิธีการรับเหรียญตาทั้งสองเหรียญตานะครับที่ร่วมกับ The Hunt ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ลาไปนี้ละครับไปละ